สวีต โน๊ตวิเศษ อวยพรวันเกิดแพทริเซีย คนโสดอ่านแล้วต้องอิจ หลังไฮโซหนุ่ม โน๊ตวิเศษ รังษี สิงห์พิพัฒน์ ประกาศข่าวดีกลางอินสตาแกรมส่วนตัว เซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวนางเอกคนดัง แพทริเซีย กู๊ด แต่งงานที่ประเทศอังกฤษไปเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมา จากนั้นก็ได้มีการโพสต์ภาพคู่กับสาวแพทริเซีย พร้อมโชว์แหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้าย พร้อมแคปชั่น The next chapter of our life ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และคนดังแวดวงไฮโซแห่ยินดีกันถ้วนหน้าไปแล้ว ล่าสุดหนุ่มโน้ตก็โพสต์ภาพคู่ว่าที่เจ้าสาว เพื่ออวยพรวันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า สุดหวานด้วยแคปชั่น Happy Birthday to you Happy and Grateful of the have you by my side สุขสันต์วันเกิดมีความสุขและขอบคุณที่มีเธออยู่เคียงข้าง